รู้ไหม พูดว่าไง
เอาผู้ใดรู้จักว่าเป็นผู้ใด พี่น้องว่าเป็นผู้ใดคอมเมนต์ใต้คลิปครับ
รู้ไหมตอนซ้อมมันพูดกับหนูว่ายังไง มันบอกว่าหนูจะไม่แต่งหน้าแต่งตัวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเดี๋ยวมันจะหนูจะแต่งตัวธรรมดาหนูจะใส่ชุดธรรมดา
เออ
ธรรมดาเนี่ยนี่ หนูจะไม่แต่งเยอะ หนูจะไม่แต่ง
ใจ ผู้เล่นไปหัวไปหรือเปล่า
หนูจะไม่แต่ง หนูจะไม่แต่ง
ไปลูกไป
ก็มันแบบ
ไปจ้า
ไม่บัตร
เมียน
เอาผู้บ่าวบาโหดแหม นี่
เป็นรีบทุกคนมาเนี่ย ออกห่าง
อันนี้คือหนูจะไม่แต่งหน้าหนูจะไม่แต่งตัว บอกว่าจะไม่แต่งธรรมดา
อันนี้ผู้ใดเนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ย
ต้นน้ำ
ต้นน้ำปะนี่
ถ่ายได้แต่ไม่ให้ลง ถ่ายได้แต่ไม่ให้ลง โอ๊ย
มันเร็วนะ ก็จะหัวเนาะ
อยากจะให้ไปด้วยกันมีความมันก็ชวนกันมาเถอะอยู่ที่ไหนไกลเท่าไร คนมีใจก็ไปไกลกันหรอกถ้าเกิดใจจะเกิดประเทศไทยเราจะไปให้ถูกทาง เอาใจมากอกไว้รวมกัน วันทั้งวันก็ลุยไปลุยไป มาจอยกันจอยกันมาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกันจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน
ไปสนุกกันในกลุ่มปิดครับ
มาจอยกันจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกันจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมนุ่มโจยมนินทร์ครับผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีใจหลายครับพี่น้อง หลังจากเขาได้เปิดตัวศิลปินใหม่มาแล้วครับนั่นก็คือน้องอุ๋งอิงเนาะ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอุ๋งอิงกระแสดีที่สุดตั้งแต่ลุงโจอยู่กับวงมาเลยพี่น้องครับ อุ๋งอิงนี่เป็นศิลปินที่ลุงโจนำหา ตามหา เป็นหนึ่งในล้าน เป็นหนึ่งใน10 ล้านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับที่ซอยสนับสนุนครับ แล้วก็มื้อนี้ครับเป็นโอกาสดีเป็นพิเศษนำ ได้มีนักข่าว จากหลายๆสำนักครับ เพิ่นว่าสิมาขอสัมภาษณ์พะนะ มาหอดไปล่ะ นักข่าวก็ได้ เอาอยู่ใส่ล่ะนักข่าวก็ได้
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบอสโจ
สวีดัสครับ
แม่ผมมาเจอตัวจริงวันนี้ดีใจจริง ๆ เลยอะ ครับ ไม่คิดว่าตัวจริงเนี่ย ไม่หล่อเหมือนอย่าง ใน YouTube ที่เคยเห็นเลยอะ
พี่มอสต้องรอกว่าในรูปสิพี่ เอาไหม
อ๋อ
เฮ้ยผู้ใดก็ว่าไข่รอก็ได้ YouTube นี่ก็ได้
เอาขอโทษครับบอสโจครับผมแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผม คำมอสนะครับ ซึ่งเป็นนักข่าวไทยฮัทฮัทติ้งติ้งนิว จะมาขอสัมภาษณ์บอสโจนิดนึงว่า บอสโจมีเคล็ดลับอะไรในการที่ทำให้น้องอุ๋งอิงนี่โด่งดังเป็นพลุแตกเลยอะ
เฮ้ยมันบ่มีเคล็ดลับหยังดอกครับท่านนักข่าวครับ มันก็คือ FC เพิ่นสนับสนุนผมพร้อมกับเพิ่นเบิ่งแยงลูกทีมผมครับ
อ๋อ
บอสโจคะดิฉันปอมแปมจากสำนักข่าวเฟรกนิวค่ะบอสโจจะตอบคำถามนี้ยังไงคะอุ๋งอิงดังเขาบอกเลขถูกเขาบ้านทุกเมืองจริงๆไหมคะบอสโจ
อุ๋งอิงดังพอบอกเลขถึงอีหลีติพี่น้อง ผมว่ามันเป็นช่วงจังหวะซื่อๆดอกครับ มันเป็นช่วงจังหวะ หรือ ประมาณว่ามันถูกล็อกพอดี มันก็เลยบ่เกี่ยวกับความแม่นบ่แม่นดอกอาจสิดวงพอดีแต่ว่านี่ถ้าบ่เสีย พรุ่งนี้นี่เช้านี้ ผมสิไปศาลแม่ฮันนี่
พรุ่งนี้
เรียนเชิญนักข่าว ไปนำกันเลยครับบ่เสียผม
อย่างนั้นพี่คำมอสเราเตรียมตัวเลยค่ะวันนี้
ไปสิ ไปนำกันเลยครับถ้าบ่เสียมา
มีค่ารถไหมคะ
หลังจากที่ศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ได้อยู่ในวง ขณะนั้นได้มีดราม่าหลายๆดราม่าครับ นางจะตัดสินใจอย่างไรอยู่รอดอย่างไรมาชมกันครับ
เดี๋ยวไปสนุกด้วยกันในกลุ่มปิดนะครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือ